เราแพ้ด้วยกันแล้ว เราชนะด้วยกันแล้ว เหลืออย่างเดียว เราเป็นแชมป์ไปด้วยกัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับศึกวันลุมพินี 24 โดยคู่ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือคู่ของสินสมุทรกินมี เจอกับวิกเตอร์เท็กเซล่าบอกได้เลยว่าเขากลับมาแล้วครับผม ชกได้ดีมาก อาวุธหลากหลาย ฟอร์มดีสุดๆ ฟันโบนัสจากบิ๊กบอสชาตรีไปอีก 350,000 บาท พร้อมโอกาสที่จะกลับไป rematch ชิงแชมป์กับลีเกียนเออร์เซล จากการให้สัมภาษณ์ที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปฟังคอมเมนต์ที่แอดมินรวบรวมมาจากแฟนมวยกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ถือว่าเป็นนักมวยที่มีฝีมือดี และมีความแข็งแกร่งมากสำหรับสินสมุทรแต่การจะก้าวไปถึงแชมป์โลก มันมีแต่ความเก่งอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีความดี มีบุญ มีวาสนา มีบารมี ถึงจะเป็นแชมป์โลกได้ จำเอาไว้ให้ดีไอ้หนู คอมเมนต์ต่อมาครับ แดงบราซิล น้ำเงินไทย จริงเลยครับ สินสมุทรหน้าเหมือนชาวต่างชาติ ส่วนชาวต่างชาติคนนี้หน้าเหมือนคนไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมชอบสายตาของสินสมุทรดูมุ่งมั่นมาก อยากเห็นสินสมุทรไปชิงแชมป์อีกสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าชกในสไตล์บุกสินสมุทรสุดยอด ขอให้ชกแบบนี้ไปตลอดทุกไฟท์ไม่ตั้งรับมากจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ ใช่แล้วต้องชกแบบนี้ถูกต้อง แล้วถ้าอยากได้แชมป์ต้องชกแบบคนมีไฟ ยอดเยี่ยมมากไอ้น้อง อย่าลืมเตะกับเขาด้วย อย่าแลกหมัดเพลิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ครั้งก่อนก็ต่อยดีครับ แต่โดนตุ้ยท้องจุกไปก่อน ของมันโดนกันได้นะ ครั้งนี้อาวุธเพิ่มเติมคือศอกมาเยอะ สุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ มวยคนละเกรดนะที่ผมมอง ก็เลยข่มๆกันอยู่ แต่ก็ดีใจกับสินสมุทรด้วย ชนะได้ก็สร้างความมั่นใจขึ้นมาได้อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมตัวใหญ่กว่ามาก แต่ยอมรับว่าออกหมัดได้ดี ทั้งหมัดหน้าหมัดหลัง และอาวุธลับ ฟันได้คมกริบครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ วันนี้สินสมุทรต่อยดีมาก ออกอาวุธหลากหลาย ต่อยอย่างนี้แชมป์โลกชัวร์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าต่อยมวยไทย ที่ผ่านมายังกะชกมวยสากล โดยเฉพาะตอนนัดชิงแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตัดสินใจดีครับที่ไม่กินหมูปิ้งปตท.ยินดีด้วยครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ สินสมุทรได้ใหญ่ ฟอร์มดี วิกเตอร์ดูตัวเล็กไปเลย โดนสอนเชิง ก็ชนะสบายๆ ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ คงจะดวงไม่ได้แชมป์จริงๆ ไฟไม่ชิงแชมป์ต่อยดีมากๆครับ ไฟชิงแชมป์ไม่มีดวง คอมเมนต์ต่อมาครับ ชั้นเชิงมวยพัฒนาขึ้นเยอะ แชมป์อยู่ไม่ไกล เป็นกำลังใจให้ครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ หมัดหน้าโบ๊ะบะมาก โดนทั้งมึนทั้งทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ เข้าออกเร็ว อาวุธครบเครื่อง ที่สำคัญ ร่างกายและความมั่นใจเหนือชั้นเลยครับ วิกเตอร์เป็นเด็กไปเลย และมากันที่คอมเมนต์สุดท้ายครับ ชกแบบวันนี้ดีกว่าครั้งก่อนมากๆ มันอยู่ที่ใจจริงๆ ต้องกล้าแลกแบบนี้ ใช้ขาให้มากอีกคงจะดี เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ที่แอดมินได้มาในวันนี้ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สินสมุทรก้าวไปสู่จุดที่เขาต้องการให้ได้นะครับ ส่วนตัวแอดมินเองชอบฟอร์มการชกในไฟต์นี้ของสินสมุทรมาก ถ้าเกิดมีไฟต์ rematch ขึ้นมาจริงๆ แล้วรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้ ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป ยังไงก็ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แชมป์ได้แน่นอนครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ